งานวันนี้ก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะณนนท์วันนี้เป็นไงบ้างคะเตรียมพบกับแฟนๆนะ
ครับก็เออเป็นเฟสแรกครับหลังจากหลังจากคอนเสิร์ตครับเพราะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงเลยครับใช่ใช่ครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับใช่
พร้อมเปลี่ยนยังคะ
ครับ
พร้อมเปลี่ยนหรือยังลูก
พร้อมเปียกครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวหาชุดเปียกอ่ะ อันนี้อันนี้ชุดสามสื่อโดยเฉพาะเลยนะ
เออ
เออเอาไป
เดี๋ยวถอดเสื้อนอกก็พร้อมแล้วมา
อะไรนะ
เดี๋ยวถอดเสื้อนอกก็พร้อมแล้วมา
เอ่อผู้จัดการแม่ภูมิอะ ครับผม
ปกติในสงกรานต์ของเราเราเราแบบ enjoy ทุกปีไหมคะณนนท์
เอ่อนอนฉ่ำลูกเบียร์
แต่ปีนี้ถือว่าได้ทำงาน
ใช่อุ้ย อุ้ย อุ้ย มาบอกครับปกติปกติก็เอ่อเรียกว่าอะไรอยู่อยู่บ้านเลยเพราะว่าแบบทั้งปีเราก็ทำงานมาทั้งปีแล้วแล้วเนาะแล้วก็แบบว่าช่วงสงกรานต์มันก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนหยุดหยุดยาวประมาณนึงสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติมันไม่มีงานออกไปไหนเราก็ไม่ได้ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ปีนี้ถือว่าได้พบปะแฟนๆถี่ขึ้นป่ะคะ
ใช่ ใช่ครับก็ก็ก็ได้พบปะเยอะขึ้นครับ
อืมอย่างวันนี้มีโชว์อะไรให้กับแฟนๆบ้างคะในงานนี้
ก็มีโชว์ครับมีโชว์ครับ
จังหวะ
โชว์เลยครับ
มีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เอ่อ ไม่ไม่เชิงว่าเซอร์ไพรส์แต่ก็เป็นเรียกว่าเออเป็น setlist ใหม่อะไรเงี้ยหลังจากที่เราหลังจากที่เราเล่นคอนเสิร์ตมาเราก็เอา setlist บางอย่างมาดึงมาใช้ด้วยอะไรเงี้ยเวลาแบบเราไปเล่นตาม fest ตามงานต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืมแฟนๆคาดหวังกับท่าเต้นของณนนท์วันนี้มาก
เต้นอะไรครับผมเต้นไม่เป็นนะฮะ
เออต้องต้องมี
ผมเต้นไม่เป็นนะฮะ
ต้องมีท่าเต้นพิเศษสำหรับงานนี้ไหมครับ
เออเราเต้นไม่เป็นครับเราให้แบบว่าวงที่ถนัดดีกว่าไอ้อย่างโฟอีฟก็มีแบมก็มีให้วงที่เขาถนัดเต้นเต้นไปดีกว่าครับ
อ๋อ
สงกรานต์ก็ต้องแบบโจ๊ะโจ๊ะนิดนึง
อะไรนะฮะ
สงกรานต์ต้องโจ๊ะโจ๊ะนิดนึง
เราเรามาทรงขาล็อกอยู่แล้วครับเรามาทรงขาล็อกอยู่แล้วใช่
อ๋อ
ใช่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 
ปล่อยไปตาม feel เนาะ
ปล่อยตาม feel ครับปล่อยตาม feel joy ๆครับ
วันนี้เป็นวันแรกเลยยังมีอีกหลายวันเลยณนนท์ฝากหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ Music Live Fest นะครับครั้งที่สามนะครับ Time to Play สงกรานต์นะครับผมก็ยังมีเดี๋ยวน้องๆ
นี่ยังมีอีกไหมหรอ
LYKN มาด้วยน้องๆ LYKN มาวันที่ยี่สิบเอ็ดครับถ้าใครเป็นแฟนน้องๆ
อ่า
LYKN ก็ตามมาดูกันได้นะครับ
อืมณนนท์เห็นว่าจะมี world tour คอนเสิร์ตของณนนท์ใช่ไหมครับ
ครับเป็น Asia Tour ครับ
เออมันจะเป็นเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับคุณ
เราก็จะมีไปหลายเมืองครับจะมีเป็นหลายเมืองเพราะว่าเราเราก็เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเอา เออเรามีแฟนๆที่ไหนเราก็อยากจะเอาโชว์เซตเนี้ยเซตที่เราเล่นในคอนเสิร์ตเต็มๆเนี่ยไปเล่นที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบว่าเริ่มที่แรกเป็นที่กุ้ยหยางครับผมใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเท่าที่ประกาศไปแล้วก็จะมีเอ่อมีเอ่อโฮจิมินห์มีโตเกียวอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี มี ฮ่องกงอะไรประมาณนี้ครับ
เยอะเหมือนกันนะคุณ
หลายที่ครับหลายที่ครับ
พร้อมขนาดไหนครับความพร้อมของณนนท์
พร้อมครับเราพร้อมเต็มที่ครับเพราะว่าเรามีทีมงานคุณภาพทั้งนั้นเลยครับใช่
เอออย่างโชว์ในแต่ละเมืองของณนนท์เองณนนท์จะต้องทำการบ้านขนาดไหนก่อนจะก่อนที่จะไปแต่ละที่
ก็เราเราพยายามจะทำให้เรียกว่าอะไรดีอะเข้าถึงเขาได้ง่ายที่สุดแหละถึงแม้ว่าเราจะมีกำแพงเรื่องภาษาเรื่องอะไรหลายๆอย่างเราก็พยายามอาจเราจะอาจจะมีแบบหยิบเล่นเพลงในที่ที่เราจะไปมาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่ที่ที่เราจะไปด้วย
อืมในเรื่องของภาษาณนนท์เองก็ศึกษาในทุกครั้งที่จะไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเราก็พยายามพยายามเท่าที่จะแบบอ่ะอย่างน้อยเราก็เราเราจำไม่ได้เราพูดไม่ได้เราก็เขียนจดไว้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบแค่แบบอ่าโอเคเราเราเราเออเรามาเจอกันเราได้ใกล้ชิดกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ซ้อมเพลงภาษา ไหนบ้างเล็กน้อยไหม
ก็มีมีบ้างครับมีมีมีในหลาย ๆ ที่ตอนนี้เราก็ทำกันบ้างอยู่กับทีมว่าแบบว่าเออในแต่ละที่เราจะหาเพลงไหนมาเล่นให้แบบว่าให้เขารู้สึกว่าเออเป็น exclusive สำหรับที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอยากจะทำเพลงสักเพลงที่มันสามารถแบบว่ามีหลากหลายภาษาอยู่ในหนึ่งเพลงไหมครับ
อ๋อเออมีเพลงที่เขียนให้แฟนคลับแบบตอนตอนเล่นตอนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็อาจจะเราก็คุยกันแล้วว่าอาจจะแบบว่าสมมติเราไปที่ไหนเราอาจจะมีการแปลเป็นเวอร์ชันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เล่นแบบ exclusive ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลงธีมเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพลงธีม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 ไหนๆเราก็เขียนมาแล้วเราไม่ได้เขียนเพลงนานใช่ครับ
เออ อย่างธีมใน World Tour ของณนนท์ปีนี้มันจะเป็นธีมอะไรคอนเซ็ปต์ไหนเลย
ครับ มันก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ Born to Be เนี่ยแหละครับเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันกับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับเรายก คอนเซปต์เนี้ยไปในทุกๆที่อะไรอย่างเงี้ยครับให้แบบว่าใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาที่ ที่กรุงเทพก็ได้เราก็จะไปหาท่านเองครับผม
อืมตั้งไว้ทั้งหมดกี่กี่ที่ในในปีนี้นะ
เราก็อยากไปให้ได้มากที่สุดครับ แต่มันก็มีปัจจัยอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่างอย่างอื่น มากมายเต็มไปหมดครับใช่เรื่องงานของเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำงานอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยเรื่องคิวเรื่องการ match กับ venue หลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันมีปัจจัยแบบ
ถ้า ถ้ามากสุดมันอัดอัดได้กี่
แวดล้อมเยอะ โอ้ยผมอัดได้อยู่แล้วผมผมไปทุกอาทิตย์ได้เลยผมบินทุกอาทิตย์ได้เลยผมบินเป็นนกได้เลยใช่ใช่ครับ
ที่โอ้จริงเหรอคุณ พร้อมจะบินเป็นนกเหรอคุณ
ใช่ผมบินได้อยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปต่างประเทศอีกแล้วใช่
เรื่องช่วงนี้บินถี่เหรอครับคุณ
บินเยอะประมาณหนึ่งครับแบบบินถี่ประมาณหนึ่งใช่ก็แบบว่ามันก็มีหลาย ๆ งานหลาย ๆ part หลาย ๆ ส่วนให้เราได้แบบว่าเออได้มีโอกาสไปไปในทำงานที่ที่หลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
การไปคอนเสิร์ตมันเป็น energy ของเรา
อะไรนะครับ
มันเป็น energy ของเราไงบ้าง
มันมันเป็นการแลกเปลี่ยน energy กันครับมันเป็นการแลกเปลี่ยน energy ระหว่างระหว่างเราที่เป็นคนทำโชว์กับคนดูที่แบบว่าเป็นแฟนแฟนๆในแต่ละแต่ละเมืองแต่ละที่ที่เราไปเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็อยากบางคนก็อยากเจอเรามากๆแต่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสบินมาที่กรุงเทพเพื่อดูเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็มันเหมือนเราก็ไปหาเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาไปในแต่ละเมืองผลตอบรับเลยเพราะว่าแฟนๆให้การต้อนรับอย่างดี
ให้การต้อนรับอย่างดีทุกทุกเมืองทุกเมืองอบอุ่นหมดใช่
เออ เออในตอนนั้นตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยหนึ่งไหมคุณ
เอ่ออยู่ที่ว่าเราตีความว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างไรนะ
เอ อ
ครับ
อย่างนนนล่ะอย่างนนนเพราะ
อืม
อะไรนะครับ
ว่าอะไร
มันก็คือมันก็คือเออเรียกว่าอะไรดีครับก็ตามชื่อผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรเอ่อในแง่เรื่องเพลงเรื่องซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบอาจจะไม่ได้เป็นการ เป็นการมันเป็นการแบบบ่งบอกถึงถึงความเป็นไทยเล็ก ๆ บางอย่าง หรือว่าอะไรที่มันแบบทำให้สื่อสารกับคน โดยสากลได้อะไรเงี้ยเราผมซอฟต์พาวเวอร์จะเป็นประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีใจไหมที่แบบเวลาไปในแต่ละเมืองแบบว่าแฟนๆสามารถร้องเพลงไทยตาม
อุ้ยดีใจครับดีใจมากๆเลยเคยมีรอบหนึ่งอ่ะผมไม่ได้ไปเองนะ
เอ อ
แต่แต่เอ่อแต่มีคนในค่ายไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเฟิร์สเขาตังไปไปที่บราซิลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร้องกันได้หมดแล้วร้องชัดกันมากเลยดีใจมากๆเลยครับ ใช่
ซ้อมมาซ้อมมาเพื่อ
ใช่ใช่ใช่เหมือนซ้อมมาเพื่อเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามี feel แบบอยากเซอร์ไพรส์แบบแต่งชุดทองชุดไทยอะไรขึ้นเวทีต่างประเทศบ้างไหม
เออ
อ๋ออันนั้นฮะซอฟต์พาวเวอร์เลย
เออเราก็ไม่คุณ
ใช่ อะไรอันนี้เดี๋ยวลองยื่นเรื่องเข้าเข้าเอ่อที่ประชุมดูครับ
เอออย่างศิลปินท่านอื่นเวลาแบบเขาไปต่างประเทศเนี่ยก็จะมีกิมมิคในการโชว์เพื่อที่จะแบบให้ผมบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยนะนอกจากชุดไทยอะไรต่างๆแล้วเรามีไอเดียอะไรอะไร
ครับ อ่า ครับ ผมเนี่ยแหละครับคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ในการพูดว่าสวัสดีอย่างนี้หรอ
ครับครับผมก็คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะอย่างอย่างคอนเสิร์ต Born to เบียวหลายๆอย่างคนดูโชว์อาจจะแบบว่าเอ้ยมันเบียวตรงไหนมันเบียวตรงผมเนี่ยแหละฮะใช่
แสดงว่าเราเป็นของดีประเทศไทย
เออ
แน่นอนครับเราเป็นของดีประเทศไทยอยู่แล้วครับผมเราเป็น
โอ้โห
recommend in Thailand อยู่แล้วครับ
เออเรียกว่าเป็นไทยแลนด์เหรอ
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
นอกจาก part ดนตรีก็เหมือนณนนท์จะเตรียมเล่นซีรีส์เรื่องใหม่แล้วด้วยใช่ไหม
ครับก็มีครับก็มีเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอประกาศวันที่ยี่สิบสามยังพูดอะไรมากไม่ได้ครับยังพูดอะไรมากไม่ได้แต่แต่มีซีรีส์
พูดอะไรมากไม่ได้ ถ้าเรา
ไหมอ่ะเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์สุดๆครับแน่นอน
เออถ้าเรากลัวมันจะมีอ่าในการทัวร์คอนเสิร์ตของเรากลัวมันจะมีงานต่างประเทศงานอินเตอร์กลัวมันจะมีผลกระทบในการรับงานในไทยของเราบ้าง
จริงๆก็เราก็พยายามที่จะ เกลี่ยให้ได้มากที่สุดแหละครับเราพยในเมื่อเราจัดอ่ะเราจัดจัดตารางงานเองได้อะไรเงี้ยเราก็จะวางว่าเออ ถ้าเราจะรับงานสักงานหนึ่ง period ไหนช่วงไหนเราทำอะไรได้บ้างเราอะไรเดี๋ยวอย่างช่วงเนี้ยผมก็เริ่มกลับมาทำอัลบั้มแล้วเหลือมันก็มีแบบช่วงที่มันต้องโอเคมีช่วงเอ่อ Asia tour ช่วงที่ต้องถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยบางอย่างก็ต้องแบบอาจจะต้องปิดภายในเดือนนี้อะไรอย่างงี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
แต่เรามั่นใจว่าสามารถ manage ได้ทั้งงานไทยและต่าง
ตอนนี้เท่าที่ดู เท่าที่ดูในตารางสามารถ manage ได้อยู่ครับสามารถ manage ได้อยู่แต่
ยังไหว
ปลอดภัยไหมสุขภาพดี
สุขภาพดีขึ้นเยอะครับได้นอนเต็มอิ่ม
อ่า
สงกรานต์สงกรานต์ได้นอนเต็มนอนฉ่ำสุดๆเลยใช่
ไม่เหมือนช่วงนี้เรารักษาสุขภาพด้วยการกินคลีนด้วยใช่ไหมคะ
เออครับก็มีเริ่มเริ่มแบบเริ่มออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือคือตั้งแต่ช่วงก่อนคอนเสิร์ตเราก็เออเราก็ต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหรือแบบ หลายๆหลายๆ หลายๆกิจกรรมที่ทำให้เพิ่มแบบ stamina เราให้เราแบบสามารถโฮคอนเสิร์ตระยะเวลาสามชั่วโมงได้ได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แล้วพอมันติดมามันก็ติดมาเลยก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เลยแบบออกกำลังกาย
อ่า
เราไปถึงการสร้างกล้ามเนื้อการฟิตโชว์อะไรอย่างเงี้ย
เรื่อยๆ เราก็มีเรื่อยๆครับเรามีเรื่อยๆแล้วก็ถ้าถ้ามีก็มีครับถ้ามีก็มีแต่เราก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรใช่ค่อยๆไป
จากเป็นสายบุฟเฟ่ต์มาเป็นสายคลีนมันมันทรมานไหมนะ
ไม่ทรมานครับอาหารคลีนอร่อยเหมือนกันอาหารอร่อยอาหารคลีนอร่อยอาหารคลีนอร่อย
ดูฝืนๆนะเราอ่ะ
เฮ้ยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเราก็เลือกที่มันอร่อยสิ
เมนูอะไรมีเมนูอะไรเผื่อใครติดตามหน่อย
เออ
เฮ้ยล่าสุดนี้เลยมีอะไรนะมีเอ่อ กุ้งผัดผงกะหรี่ ใช่แต่น้ำมันมันน้อยอะมันแบบว่ามันก็ทำตามวิธีการกินของอร่อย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 ครับ
เราได้ใช้แบบเป็นเทคนิคแบบว่าเหมือนคนแชร์กันเยอะแบบดมแต่ไม่กินอย่างนี้มีไหม
อะไรนะครับ
ดมจะไม่กิน
ดม
คือผมมีคติว่าถ้าสมมติว่าไหนๆจะกินแล้วอ่ะ
กินเลย
เราเราต้องกินในสิ่งที่เราชอบที่สุด
อ่า
สมมุติว่าเราชอบโดนัทร้านนี้ไหนๆเราจะกินโดนัทเราห้ามกินร้านอื่นเราจะกินร้านนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเคล็ดลับเคล็ดลับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ได้ข่าวว่ามีไปฟิตหุ่นด้วยเตรียมเข้าฟิตเนส
ก็มีก็มีเตรียมเตรียมข้าวเตรียมเข้าฟิตเนสครับใช่
อันนี้มันคือเป้าหมายในการทำงาน
อ๋อเราอ่ะเราพูดตรงนี้ได้เลยครับเตรียมรับซีรีส์ครับใช่ใช่ครับเตรียมรับซีรีส์ครับ
กับซีรีส์เราบอกว่าเราเตรียมจะ ทวงคืนบัลลังก์
ครับ
คุณบอกว่าคุณจะกลับมาทวงบัลลังก์ของคุณคืนมันอะไรขนาดไหน
เนี่ยแล้วพอข่าวออกไปก็ดูว่าเอ้ยผมเป็นคนยอตัวเองเลยอันนี้คือผมเคลียร์สำหรับใครที่เออไม่ได้เป็นแฟนคลับผมแล้วผ่านเข้ามานะฮะอันนี้ผมคุยเล่นกับแฟนคลับเฉยๆนะฮะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับใช่ครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แฮชแท็กนนนเกี่ยวเล็กเกี่ยวเล็ก
ครับ
ภาคอีสาน
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับแต่เออวันหลังแฮชแท็กประมาณนี้ไม่ต้องก็ได้ ครับ
ยังไงคำว่าเหนียวเล็กเออเหนียวเล็กทุกทวิตเตอร์สำหรับเราเหรอ
เป็นอย่างอื่นก็ได้ฮะ เออคือเรารู้ว่าเออหน้าตาเรามันก็เข้าข่ายเออเข้าข่าย
น่ารัก
เออเออเข้าข่ายว่าเออนั่นแหละเข้าข่ายอยู่แต่มันก็เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่ตัวเราสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่
เราต้องยังไงดีคะ
อะไรนะครับ
เราต้องยังไงดี
ผมเป็นคนเท่ครับผมเป็นคนดิบครับผมเป็นคนเถื่อนครับใช่
ถ้าขอสักหนึ่งแฮชแท็ก
ครับ
สำหรับคนเท่
แน่นอนคนเท่เท่านั้น